เนาะ
ถูกมากี่งวดพี่ชุดนี้
9 งวดติดค่ะ
อ
อืมื
ม
แต่ว่าหัวเต้าออกช่อง
ถูกจนได้อะไรบ้างครับผม
บ้าน3 หลัง
เออ
อืม
รถ2 คัน
เออ
อืม
ที่ว่างเปล่า1
อืม
โอ้
ตอนนี้ยัง
เจ๊แดง
ครับ
โอ้ยดีใจนำเด้อค่ะ เม็ดเดียวแขนแขนออกซ้ำตรงๆอ้าไปเรียนสูตรมาแต่ไสคือคักคือแน่แท้
แม่นค่ะ อันงุบไปได้บ่ค่ะ
ได้อาจารย์ดีบ่
<laughs> อาจารย์ดีเพิ่นบ่อยากออกน้ำไหมค่ะ
ป๊าด
โอ
เอ้
้
ยค่ะ
เพิ่นของุบยิบมาสั่น
คักคัก
อืม
ให้ผู้เดียว
อืม
ให้ผู้เดียวพร้อม FC แห่งว่าสิขอสูตรอยู่เพิ่นว่า
เออ
<laughs>
เบิ่งน้ำทางช่องก็ได้ดอกค่ะ
เออเอาน้ำเจแดงก็ได้ดอก
ถือคือเก่า
นั่น
เนาะ
ถือคือเก่าค่ะ
อืม
ถือคือเก่า
อืม
แม่น
ได้คือเก่าครับ
ไม่มีกั๊ก
บ่กัก ถือปุ๊บคำนวณปั๊บ
อืม ครับ
ปล่อยปุ๊บเลย
วันนี้เดินทางมาแก้ปู
จ้ะมื้อนั้นปูดวงน้องในเพิ่นก็ให้ตรงกับเลขสูตรพอดีก็ เกิดมาบ่เคยเห็นจักเที่ย
จัดเลย
เออ
อีหลีบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เลขซองนี่บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเที่ยผู้ใดว่าเห็นก็บ่เห็น
อืม
นั่งอยู่ไกลๆก็เห็นมาใกล้ๆก็เห็นป้านมาเห็นให้ชัดเพิ่น
อืม
อืม
โอ
ย้ำคักย้ำ
อืม
้
แน่
ครับผม เห็น เห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
แม่นตรงกับเลขสูตรโอ้ยกลับบ้านไปจัดเลย
อืมเอาทีนี้ขอถามสถิติเก่าเจ๊แดง ทั้งหมดกี่งวดครับที่ถูกมา
9
9 งวด
แม่น9 งวด
อืม
อันแต่ว่าถือ3 ตัวงวดเดียวถือ2 ตัว8 งวด
โอ้เก้างวดนะครับ
ที่ว่า นับเงินยังไม่เสร็จเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่นเจ้ามือ
ทำไมเขายังไม่จ่าย
เขายังไม่จ่าย
ยังไม่หมด
ยังมือใจ
เจ้ามือนับเงินให้อยู่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ
ดูกินข้าวไม่ลง
แสดงว่าเจ๊แดงนี่ถือหลายเติบได้เนาะ
แม่น
เยอะบ่เยอะก็
อัน
สั่นจนสั่น
ที่จนสั่นโอ
โอ้ตัวเป็นสั่น
้ ถูกจนสั่นเยอะมาก63ตัวเดียวน้องเนาะ
แม่นเราก็ว่ากลับซื้อนักเลงนักเลง
ป๊าดกันออก36จะซื้ออยู่จังไดนี่
โอ้ จัก สิเป็นจังไดบุฮอดบ่กลับ
ว่าไข่แตกคุณ
ว่ามักตัวนี้ก็จัดแต่ตัวนี้เลย
โอ้
เออ
บ่เอากลับเลย
ที่ว่า
บนอย่างเดียวเลย
ถูกจนซื้อบ้านสามหลัง
อืม
รถสองคัน
อื
สูตรนี่ล่ะ
ม
ที่ดินว่างเปล่าอีกหนึ่งที่
แม่น
อันเอ้าอันแตะกี้คือว่าอัน
สูตรเดียวเลย
ขายที่พร้อม
แม่น
ขายได้แล้วบ่จ้ะ
ยัง
เอาบอกเลยอยู่เขตใด
อยู่สารคาม
อยู่สารคาม
โอ้
อืม
<laughs> เจ้าของอยู่ขอนแก่นก็ไปซื้อที่สารคาม
เพิ่น โอ้พ่อบ้านอยู่ทางพุ่นค่ะ
อ๋อ
โอ้บ้านของแฟนจะขายมาอยู่ขอนแก่นเบิด
ค่ะ แม่นค่ะ
จังบ่ได้ไปดูแลยากเนาะ
ค่ะ
อยู่ไกล กี่ไร่คะ
อยู่ บ่นั่นดอกมันเป็นนั่นเป็นงานไหม เป็นงานเป็น
อ๋อ จักงานค่ะอยู่ในเมืองเลยบ่
บ่เด้บ่อยู่ในเมืองอยู่ข้างนอกหมู่บ้านในหมู่บ้าน
อยู่หมู่บ้าน หมู่บ้านก็
อืมก็เลย
แต่ว่าทางนั้นเพิ่นมันขายแพงแพง
อืม อืม
คือเราไม่ได้ไปดูแลทางนู้นเนาะ
แม่น
ก็เลยอยากจะขาย
อืม
ค่ะ
หือ
นะครับ
แต่ว่าขายได้ขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
เจ๊แดง <laughs> ก็เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมเจ๊
จ้ะ
งวดนี้มาแก้บนแล้วเห็นเป็นตัวไหนครับผม
หนึ่งตัวเดียวโคโล
อืม
เพิ่นบ่เห็นสองตัวคืองวดว่าหั่นนี่
อ่า
เห็นตัวเดียว
อืม
เห็นเป็นตัวเดียว
แม่น
เราเห็น63ตัวเดียว
อืม
งวดก่อนเห็น63ตัวเดียวเลย
ตัวหลาย
แม่นตัวเดียว้โคโล
โอ ครับ
เบิ่งจังไดเบิ่งจนเมีย
เจ้าคือบ่เบิ่งแน่ล่ะว่า
มาอยู่เป็นชั่วโมงเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเป็นชั่วโมงเลย
63นะเจ๊
แม่น
อืม
หกนี่งามงามคืองวดนี่ล่ะหนึ่งก็งามงาม
ครับ งามงาม
ไกลๆมือเพิ่นอาจสิให้อีกตัวหนึงเนาะ
ครับอืมมันตรงกับเลขสูตรเจไหม
ตรงอยู่เด้มีอยู่น้ำเลขสูตรก็มีอยู่
โอ้
เลขสูตรก็มี
สูตรนี้นะครับผมถูกจนได้ ปลดหนี้บ้าน3หลังรถ2คันเลยนะครับโอ้ยสุดยอดเลยครับผม9งวดใช่ไหมครับ
จากเก้างวด
8งวดคือ2ตัว
แปดงวดคือสองตัว
อีกงวดหนึ่งนี่คือ
สาม
3ตัว
สามตัว
ส่วนมากสูตรนี่มันสิมาบน
อ๋อเป็นชุดบนเหรอครับเจ๊
แม่นชุดบนแต่บ่ค่อยลงล่างเด้แต่ส่วนมากจะมาบนชุดเนี่ย
อื
เลขคำนวณตัวเนี่ย
ม
ชุดนี้จะมาบนนะครับ FC ครับ
เน้นบนเด้อพี่น้องเน้นบน
อ่ะ
ตีวงแคบเข้ามานิด
อืม
ชุด
นึง
เออ
นี้คือเน้นบน
ครับ
แม่นค่ะ
อืม
เป็นว่าสูตรนี่ใช่ไหมสูตรนี่เน้นบน
อืม
ส่วนมากสิเข้าบน
ล่างก็ลอง
ยังมาตรงกับที่ปู่ให้อีก เนาะ
ตรงกันอีก
ถ้าตรงกันก็คือมั่น
จัดหนักเลย
ครับมั่นใจเลยเนาะ
แม่นมาวันนี้ปูก็ให้ตัวเดียวปูก็ให้ก็สองตัวคือบ่ให้
อืมเจ๊ชอบไหมที่ปู่ให้มา
ชอบเด้ ชอบชอบอยู่
เพราะว่ามันมาตรงกับ
มันตรงกับเลขสูตรไหมงวดบาง
เออ
ที่คำนวณออกมาพอดี
หันก็สิชอบมากมันก็ตรงกับเลขสูตรก็เลยได้จัดหนักจักหน่อย
ชอบมโหฬาร
อื
แต่ว่าบางหัน
เลยงวดเมื่อกี้
ม
ปูเพิ่นเมตตาสองตัว
อืม
เอาอย่างนี้ครับผมขออนุญาตถามนะงวดเมื่อกี้63นี่ถูกกี่ล้านครับผม
เราได้อยู่บ่
พอได้
อืม
บ่
เพิ่
ได้ครับผม
นสิมา
<laughs> ว่าให้ยืมว่าซั่น
เออ
อืม
คนมันสิมายืม
เอาเป็นว่านับบ่ทันแล้วซะว่าจะนั่นเถอะเนาะ
เ
เออ
นับบ่แล้ว <laughs> จ้ะ
ออเอา ไปพิจารณาดูนะนับยังไม่ทันแล้วนะฮะ
นับ
นับยังบ่แล้ว
เจ้ามือยังไม่ทันได้จ่าย
เจ้ามือยังบ่ได้จ่ายก็
เออ
เออ
มี
โอ
เก็บเอาที่ละเจ้า
้
เพราะว่า
มาค่ะเนี่ย
ก็สิมักแห้งอะคือปู่เพิ่นย้ำให้แหมก็
อืม
เออ
เลยมักแห้ง
ค่ะ
คู่เที่ยก็บ่มักแห้งปานนี้บัดนี้มาหนองงูเหลี่ยมเนี่ยมาหนองในเนาะ
เออ
ปูอยู่นี่เพิ่น
อืม
ลงใน
ดงหนองในบ่
ครับ ปูอยู่ดง
เออ
เออเพิ่นมาย้ำให้อีกแม่ก็สิมัก
น้องในเพิ่นย้ำให้อีก
เออ
แห้งนะ
อืมมื้อนั้นเจ๊แดงก็คือจังไดมาได้มื้อนั้นเนาะ
เออ
ครับ
โอ้มาสวยพร้อมได้มื้อนั้นมา
มาสวยพร้อม
แม่น
มาแป๊บๆก็เอาอะนะ
เออ
อ้อ
ขอให้ได้มาแหม
เออคือเป็นจังซั่นเนาะ
<laughs> เออมาแล้วเพิ่นก็ให้ มาสมกับเอ้ยให้เพิ่นก็ให้สมกับอยากมาสมกับเพิ่นอยากให้เนาะ
อืม
ค่ะ
มาแล้วเพิ่นก็ให้เลย บ่ทันได้เห็นจักเที่ยเนาะน้องงูเดี๋ยวมามื้อนั้นเนาะมาเห็นเพิ่นก็ให้ทันทีเลย
เออ ได้โชคเลย
ได้โชคก็เลยกลับไปจัดหนักเลย
มาเห็นอยู่ต้นไม้ตรงที่ รถแมคโครบ่ติดนี่บ่
แม่นตอนที่รถเพิ่นพังนี่ล่ะ
โอ้ โหต้นไม้ต้นนี้ หลักปาฏิหาริย์หลาย
แสดงว่าเคยเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นได้เคยผูกพัน
สงสัยสิแม่น
เพิ่นได้มาเป็น ถือว่าเป็นเจ้าที่สองเจ้าแรกเป็นสร้างใหม่เพิ่นมาขอ
กำลังรออยู่เนี่ย
บ่มาจักเที่ยได้แต่ถือเลข
เดี๋ยวว่าจะมาวันนี้นะ
บาดนี้ผู้ที่สองที่ว่ามาขออยู่พ้นนี่เด้นี่
เออ
เป็นเจ๊แดง ขอละเห็นเลขอะนะขอละได้63เนี่ย
เออ
เออ
แต่ว่าเพิ่นสิเมตตาเติบอยู่เดะบ่ทันได้ขอนั่นแหม
เออ
เออ
เพิ่นสิเมตตาเติบอยู่
เป็นให้เลย
แม่น
เดี๋ยวไปกับเมืองเกิ้งเลย
แต่ว่า
อืม
ก็เลยบอกว่าเออถ้ามันสิออกอีกก็ให้อยู่ตัวนี้ก็อย่าสิให้หายอยู่นำเพิ่นเป็นชั่วโมงเพิ่นก็บ่หายอีหลีแหม
อืม อืม
ครับ
ก็สิจัดหนัก มีงวดนี้ล่ะจัดคักจัดแน่เพิ่นย้ำ
แล้ว
จัดคักจัดเนี่ย
ทีนี้ขอช
เออเพิ่นย้ำคัก
มตัวเลขสูตรหน่อยครับผม
เลขสูตรบ่
อ่า
ขอชมตัวเลขสูตรหน่อยนะ
งวดนี้งวดบางหันก็สิมันมีอยู่สองตัวเนาะมันเลยจับง่ายงวดนี้สิได้สามตัวเนาะค่ะ
ครับ
อ่า
ขอชมหน่อยครับเจ๊แดงครับ
สิได้สามตัว นี่อันนี้คือคำนวณสูตรออกมาเนาะค่ะได้แค่นี้เนาะค่ะ
อ่า
สามตัว
ลมแรงเนาะ
สามตัว
ถือว่าบ่หลายปานใดดอกค่ะแต่งวดที่แล้วอันแกนๆเลย
ก็ไม่หลายครับไม่หลายเม็ดเดียวสามตัว
ได้แค่นี้ แล้วนี่คือขยายออกมาให้ซื่อๆเนาะค่ะ
ครับ ไอ้ขีดใต้ข้างล่างคือชุดเน้นใช่ไหมครับ
ตัวชอบเลย
ชอบหมดเลย
สามตัวนี้เท่ากันเลย
ครับ
แต่ตัวนี้บ่มัก
ใช่
ก็เลยบ่ขีด
อืม
41
อืมแต่ว่าก็อย่าลืมเด้อเจ๊
ครับ
ตัวไม่ชอบเนี่ย
ครับ FC ก็อย่าลืมนะครับผม
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเจ๊แดง แบ่งปันแนวทางแล้วนะครับ
เก็บไว้จดไว้เด้อค่ะให้โค้งเดียว
จดไว้นะคะโป้งเดียวนะคะ
วงเดียวตัวเดียวเน้น
เน้นบนเลยพี่น้องสูตรนี้เน้นบน
เน้นบน
ส่วนมากมาสองตัวนะคะสามตัวจะไม่มา
ขอมาใดบ่นี่วัน
แล้วสมมติถ้ามาล่างนี่มันก็ต้องกันไว้ไหมเจ๊ต้องกันล่างไหมเออกันไว้จังหน่อยเนาะ
กันไว้จักหน้อยแต่ว่าอั่นความเสือความมักเห็นไหม
อืมเจมักบนเพราะมันมาจากบนเนาะ
ความ แมน ค่ะ
แต่ FC
ความมัก
ครับ
ก็กัดกัน
FC
แต่ว่าถ้า
ไว้หน่อย
ก็กันไว้
FC กันไว้ก็ดี
ครับ
ค่ะ
กันไว้เผื่อมันนี่เนาะ
เบาเบาพื้นว่าความจากของมักอะนะ
อืม
อืมครับ
สูตรนี้เขามาเราเก้างวดเนาะ
คือบ่มัก ค่ะ
9 งวดนะครับผม
เก้างวดแต่ มันก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่เพิ่งมาออกทางช่องสองงวดนี่แหละ
อืม
ออกงวดแรกอะ เข้าเลย
ครับ เก้าสามตัวหนึ่งงวดสองตัวอีก
แปด
แปดงวดอ๋อ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมเจ๊แดงสำหรับแนวทางนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็น